หลวงตาว่าคนที่ทำตัวต่ำๆนะ ก็จะเห็นข้างบน เขาเรียกว่าอยู่ต่ำใจจะสูง ถ้าอยู่สูงใจจะต่ำ เพราะมันต้องมองลงต่ำ คนที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ เชิดชูยกคนอื่นได้ต้องอยู่ต่ำกว่าเขา แต่คนที่อยู่ข้างบนคือคนที่ จะใหญ่จะสูงขนาดไหนเหมือนภูเขาเนี่ย ก็ต่ำกว่าหญ้า ใช่ไหม นั่นแหละคือกฎของธรรมชาติ นะ การตายเนี่ยนั่นแหละคือจุดสิ้นสุดของการเดินทางในภพหนึ่งชาติหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด้อ นะ
แต่คนส่วนใหญ่ ปรารถนาความพ้นทุกข์ จริงๆจริงๆถ้าเราจะ ปรารถนาความพ้นทุกข์จริงๆเราต้องกล้าเผชิญทุกข์ แค่ขัดใจเนี่ยเริ่มทุกข์แล้วนะ เราถึงต้องเรียนรู้ไง ไม่ใช่ว่านิ่งสงบสบาย หลุดไปอีกอย่างหนึ่ง อันนั้นไม่ใช่ทาง คำว่าพ้นทุกข์คือเรียนรู้สภาพทุกข์ แต่ละอย่างแต่ละอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันห่วงนะลองให้ ลองทิ้งอยากได้ไม่เอา ลองขัดมันอย่างเงี้ยขัดมันไปเรื่อยจนมันไม่ มันเป็นปกติกับอาการแต่ละอย่างอยู่ยังไงก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไปตามเหตุปัจจัยจริงๆทีเนี้ย เราก็จะเห็นเลยว่าไอ้ความทุกข์ที่เราเคยทุกข์ ไม่ใช่เพราะสิ่งอื่นเลย เพราะเราเอง
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เราสร้างขึ้นมาเราเลือกเกิดได้อยากเกิดเป็นเทวดาก็ทำความดีสิเกิดเป็นควายก็ทำเหมือนควายอยากเกิดเป็นหมามันก็ทำเหมือนหมาอยากเกิดเป็นพระอริยะอยากเป็นพระอริยะก็สร้างตัวเองเนี่ยพี่นะเดินตามทางพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอริยะได้อยากเกิดเป็นคนรวยก็ทำอยากเกิดเป็นคนจนก็เที่ยวขอเขา เราเลือกเกิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากสิ่งที่เราสร้างมาเรียกว่ากรรมกรรมคือการกระทำจะแก้กรรมก็ต้องแก้ที่สันดานตัวเองแก้นิสัยตัวเองไม่ต้องไปถามใครหรอกไม่มีใครมาปลุกมาเสกให้เราได้หรอกล้วนแต่เราทำเองความดีความชั่วศาสนาสอนอย่างนี้เหตุปัจจโยเหตุดีผลดีเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษทำนาไร่เดียวอยากได้ข้าวพันมันไม่ได้หรอกต้องทำให้มันสมกับเหตุ อริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล อริยะกลัวเหตุหมายถึงอริยะเนี่ยเพียรสร้างแต่เหตุที่ดีให้กูไม่ได้สร้างภาพหรอก เอาสิกับกู ใครไม่ทำกูจะทำ มาสร้างภาพแบบกูเนี่ยเยอะๆโลกมันจะได้น่าอยู่ขึ้น ถ้าเศรษฐีมีเงินเยอะๆเนี่ยแจกไม่เป็นก็ไม่กูนี่แจกให้ อะไรล่ะถึงเรียกว่าให้อะไรล่ะถึงเรียกว่าจาคะ อะไรล่ะถึงเรียกว่าน้ำใจ พระมีน้ำใจไม่ได้ไง ไม่ได้อะไร ทานไม่ได้อะไร ทานกับกู กูทานไปกูยังไม่ได้อะไรเลย ทานมันจะไปได้อะไร ทำลายตัณหา ทำลายความเห็นแก่ตัว เอา จาคะเนี่ย มึงอยากได้อะไรอะ ทาน ถ้ามึงอยากได้มันต้องทาน การให้เนี่ย ได้ไม่ได้ก็สร้างเหตุเฉยๆพอ ไม่สนใจหรอกว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ทำความดีเพื่อให้คนมาดีตอบเรา เราทำความดีเพื่อความดี ใครจะดีกับเราไม่ดีกับเราไม่ได้สนใจตรงนั้น ถ้ามึงทำอย่างนั้นความดีจะแว้งกัดมึงเอง มึงลองดูสิ ทานเพื่อทำลายตัณหา ทานเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว ทานเพื่อให้น้ำจิตน้ำใจไหลออกไปสู่โลก โดยเนื้อแท้แล้ว มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพ คือมีธรรมอยู่ภายในอยู่แล้ว ธรรมชาติตัวนี้ แต่มีอคติ มีตัณหาราคะ มีอาฆาตพยาบาท มีความอิจฉา มีอะไรหลายๆอย่าง มาเป็นม่านบังไว้หมดเลย ไม่เห็น เข้าไม่ถึงธรรมชาติของจิตของใจตัวเอง ส่วนมากก็จะไปคิดว่าต้องเป็นนักบวชทำประพฤติปฏิบัติให้มันถึงพริกถึงขิงตายแบบสมัยก่อนอะไรแบบนี้ ดูพระอานนท์เนี่ยทำความเพียรขนาดไหนก็ไม่ได้บรรลุ แค่จะนอนหัวยังไม่ถึงหมอนก็บรรลุธรรม ท่านก็บอกอยู่ตรงๆอะนะ หลวงตาเคยอุปมาการปฏิบัติธรรม การเข้าไปถึงธรรม มันยังไม่ balance กัน ยังไม่มีฟันเฟืองเข้าไปกัน คือเราทำความเพียรเนี่ยก็เหมือนกับทำเพื่อจะให้มันสู่จุดไคลแม็กซ์ คือจุดว่าง จริงๆ ว่างจากตัวตน ว่างจากความคิดปรุงแต่ง ความเพียรไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โดยไม่หวังอะไรอย่างเงี้ย โดยเห็นความคิดเรา ใครจะมาดลบันดาลให้มึงได้อะ ถามหน่อยสิ เทวดาองค์ไหน อาจารย์องค์ไหน อาจารย์ขลังองค์ไหนอะ ที่มันขลังอะ เพราะสาวกมันโง่เท่าไหร่ก็ขลังมากเท่านั้นแหละ ศาสนาพุทธไม่ได้ขลังนะ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะ ศาสนาพุทธนะปล่อยนะ ไม่ได้ขลังนะ วางนะ ไม่มีหรอก ใครวิเศษวิโสเนี่ย มีแต่ธรรมเท่านั้นแหละ มีแต่ธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจดวงนั้นแหละ โอ้โห ทีนี้มันวิเศษวิโสยังไงรู้ไหม มีคุณประโยชน์ต่อโลกมหาศาล หลวงตาเคยพูดไว้อะ หลวงตาเอาคนเนี่ยสร้างพระเนี่ย สร้างพระนะ เอาพระเนี่ยในใจคนสร้างขึ้นได้คนเดียวเนี่ย เข้าถึงอริยะเนี่ย ปฏิบัติ มันน่าลงทุนแสนล้านยังน้อยไปอะนะ